ดีค่ะ วันนี้มาร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเยี่ยมบ้านดูแลใจไทยโพนสวรรค์ไม่ทิ้งกันนะคะ ปั่นเยี่ยมบ้านผู้ป่วยจิตเวชตอนนี้เป็นรายที่ 4 แล้วนะคะ แวะพักเบรกที่วัดป่า สันติสุขวนาราม วัดห้วยค้อง หรือวัดพระใหญ่นะคะ ที่บ้านใต้นะคะ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
แล่ห่วงคาบอยู่กันละวัน
มาเลยมาเลยสงสารคนปั่นจักรยานเล็กเนาะ ยาวอยู่วุบวุบก็บ่ทัน บ้าป่าแล้วเสื้อจักรยานเนี่ยเดินรถ ขากลับนี่ไม่ไหวแล้วใช่ไหม น้ำมาเยอะๆ
คนจานนี่พิเศษมากคนจานนี่นะดูภายนอกนี่ดู สงบดูดีแล้วก็เงียบแล้วหน้าตาคนคุยแต่ละคนนี่ไม่ดูได้มีปัญหาได้เลย ดูข้างนอกนี่ไม่รู้เลยนะครับว่า โอ้ หนักใจเลยว่าโอ้ ไม่เป็นเพลงแล้วนี่ เอามาคิดดีคิดดีแล้วไม่เจอกันเดี๋ยวต้องทำท่าด้วยอ่ะ
กับช่างภาพ